ไปส่งสิรินขึ้นเครื่องนะคุณแม่นะ
เฮ้ยนะ
นะ นี่ คุณแม่ไปเจ๊น้อยไม่สบาย เนาะ ให้พักผ่อน โอเควันนี้สิริน
กลับบ้านแล้วนะคะ
มาส่งสิรินกลับบ้าน โอเค
ก่อน
โอเคเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเรามาเทรดใหม่ เราจะต้องชนะ เธอต้องตามครูแพรเลยนะทุกวัน
ตอนตี 4นะ
ฮะ
ตี 4นะ
ก็ไม่รู้สิ โอเคกลับบ้านเดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย โอเคมาโอเค
ใช่เดี๋ยวเจอกันค่ะเด้อ
มา
เต็มเต็มเต็มที่ก็6
พี่มด
เดือนนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ต้องวางแผนในการนอนผมว่าตามครูแพรเนี่ยยังไงแป๊บเดียวพี่ได้คืนหมดอ่ะ
ก็เธอไม่ต้องบอกพี่
ไม่ใช่หนูตี 4หนูตื่นขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องนอน4 ทุ่มโอ้ my god
มาก็
ตอนบ่ายไม่ต้องเทรด ตอนเย็นไม่ต้องเทรด
ตอนเย็นไม่ต้องถึง
อาบน้ำนอนตื่นมาตี 4
ถูกต้อง
ตี 2โอ้โหเอาเข้างานมาหน่อยๆเลย
เดี๋ยวผมวันนี้พี่น้อยเย็นแกบอกจะไปซื้อคอมแล้วจะเอาให้จริงจัง
โอเค
โอเค
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคดีขึ้นแล้ว
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บายไปแล้วนะจ๊ะ
โอเคบ๊ายบายจ้ะ
เดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ
เราจะเป็นนักเทรด full time trader ระบบ โอเคป่ะ
บอกฉัน
นี่ไง โอเคบ๊ายบาย ไป
ไปทางไหน
เรานี่ไง ไปกลับยัง โอเค มาส่งจีต้าอ่ะ ไอ้มาส่งคุณแม่ ไอ้มาส่งไอ้พี่มดโอเค